ไปพี่น้อง ตอนแรกก็สิเมียมื้ออื่นเนาะ มันแล้วเก็บของแล้วเขาก็อยากเมือเนาะ น้องๆมันก็อยากเมือ ส่งด่านล่ะพี่น้องก่อนสิไปส่งด่านสิไปส่งแนวกินไทยสำโรงก่อนครับ มากินทานนำก็หลายคู่หลายคนเนาะ ทาน ก็แนวกินไปส่ง ร้าน ร้านป้าไผ่ก่อนพี่น้อง จากนี้ฮอดร้านป้าไผ่ก็บ่ไกลหรอก ชั่วโมงกว่าหั่นล่ะชั่วโมงน้อยๆ <coughs> เฮ้ยแล้วเราก็เป็นกระเวิงกระว่างพี่น้องเอ้ย เหมือนขาดหายเฮียงไปสักอย่างหนึ่งในชีวิตเนาะ เฮือนเจ้ากำลังบักใหญ่ ใหญ่จน อยู่สองสามคนหนึ่งเนาะพี่น้องป่านนี้อยู่สามคนกับหลานหลานน้อย หลานใหญ่กับสัวสิเรียนจบเนาะ ไปไป
ไหวบ่ ขับรถอันนี้คนเขา
หลังจากออกมาจากบ้านเนาะพี่น้อง พา บ่าวสุกบ่าวหน๋อยสาวตีบมาแวะ ครัวบ้านทองอินนะครับ บ่าวหน๋อยบ่เคยทันได้มาเนาะ ตั้งแต่สมัยบ่าวหน๋อยมาแรกๆป่าหม้องนี้ยังบ่ทันได้มีหยังเนาะ มีแค่ป่าไผ่ ใช่
เด้
เออแม่นจับคน
เพิ่นสิแคปข่อยลงเฟซบ่จ๊ะ
<laughs> เออแล้วแคปอีหลีเด้
เนาะอันนี้จังให้เด้
อ่ะ น้ำตกเพิ่นไหม
เรามีน้ำตกอีกเนาะ
เออ
โอ้
ครับ
น้ำตกไห้
เพิ่นเขาก็เฮ็ดเด้อนี่
เออสร้างให้เฮ็ดเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะ ผู้
เฮ็ดก็บ่ได้งาม
เออเอาอันนี้แนวสมปูนมาเฮ็ดอ่าง
เออ แต่ว่าก็ดีเด้มีน้ำตก
เออเด็กน้อยเขาก็มักอยู่หรอก
ก่อนสิมากินข้าวก่อนสิเมือเนาะ
มาส่งก่อน
ก่อนสิเมือปากเซนะครับ ไปซอยเขาขนข้าวจักสิได้เมือยามใดเลยบาด ก็นอนหัวกะตื่นครับผม เมื่อยแรงครับ หลายมื้อติดต่อกันโพดครับ ก่อนมื้องานศพก็สองสามมื้อบ่ได้นอนครับ ร่างจนสิลอยได้แล้วครับเดี๋ยวนี้ ความว่ามันเมื่อยแรง หม้องเดินตากข้าวคุณครูตั่วนี่ รถเพิ่นขนข้าวมาแต่นา ปะสิพี่น้องสิได้ออกเดินทาง ไปส่งอยู่ช่องเม็กเนาะ ส่งอยู่ด่านพู้นล่ะโลด เที่ยวเดียว แล้วบ่ต้องให้นั่งรถหลายต่อ ปะพี่น้องสิออกเดินทาง แวะซื้อซาลาเปาไปฝาก <coughs> ผู้อยู่เรือนผู้บ่ได้มาเนาะ
ไปหาหมอเราเขาแล้วสิได้ยิน
บ่ได้เค็ม
ไปตอนนี้ก็
นัวเลิกซื่อ
มันใส่เกลือนำเลยฮะ
ๆปะเดินทางต่อพี่น้อง
กลับลาวเลยครับ
มันว่าถ่าก่อนเนี้ยสองทุ่มก็ปิดร้านก็อยู่ไปนำ
<laughs>
สองทุ่มขากลับ
กลับแน่นอน แต่ว่า
โมนะ
บ่ครับ รถอยู่ปากเซ่
มาฮอดช่องเม็กก็ สี่โมง สี่สิบแล้วพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์เนาะถนนคนเดินครับ พาไปแวะร้านมาว่าคั่น รถจอดหลายครับ เก็บเอาของ กระเป๋า เอาข้ามกับล้อก็ได้ติ
อันไหน
กระเป๋า
กะโอ้ยแบกข้ามก็ได้
เออ
นี่ครับ
มีถุงซาลาเปากับถุงเขียบหมู เออเออสุกสุกสุก
ฮะ
ของมาจะใส่อยู่นี่
โต๊ะกระเจียวบ่
เอาโลด
โต๊ะกะ
อันนี้อันถุงใส่ร่วมเด้อตีบคันสิเอา
โอ้ไปใส่ด้วยไม่ก็ได้
ยังยังอีกบัดนี้
พี่เด้
ยังอันนั้นเด้เก็บหมู เก็บหมูเก็บมันเนาะ
จะพูดหันแดงให้พี่โตท้องนึงเลย
เจ้าพดบ่หา
เก็บเอาของให้มันเบิด
บ่
<laughs> ผ้าเขียบหมู
ได้ค่ะ
แมน
ไม่แม่นเหรอ
เออแม่นเด้อ
ว้าคือลาย
อะ อันสั่งซาลาเปาไปแบ่งผู้เพิ่นมากินท่านน้ำเนาะ ผู้น้องๆเพิ่นฝากมากินท่านน้ำ
มาส่งเลยกัน
น้อยน้อยๆไปเอาเครื่องเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะที่มากินท่านน้ำอนุโมทนาบุญน้ำเถาพอเนาะ เอาเก็บเอาให้มันเบิด
อยู่มาเนี่ย
กระเป๋าหน่อยมันถือไปหน่อยมั้ย
เอาแต่ซาลาเปาตอหม้อสิบ้าแล้ว
ของแซ่บ ของแซ่บพี่บูนครับซาลาเปาต้องซาลาเปาคุณยายเนาะ
ซาลาเปาคุณยายออกช่องเจ็ดทั้งแถบ <laughs> มีแต่ป่ายสองเจ็ดกับสองสาม เอาตีมึงซื้อตัวนั้นกูซื้อตัวนี้
ไปสิไปส่งหน้า
ไป เจ้ากะสิย่างไปบัว
พอดีได้ห้องพอดีได้หม้องจอดรถพี่น้อง ได้ถ่ายคลิปนำ
เอ
บ่ย่างถนนคนเดินติ ซื้อบักไม้เมีย
นั่งท่านบ่
เออนี่ก็ได้ย่างเข้าไป
ย่างไปทางนี้เป็นยัง
เออตีบย่างเข้าไปทางนี้จังแปน
พี่ตายไปทางใต้นะสิลงสตอรี่ยืนบนถนนเออถ่ายไปเลยถ่ายบ่ให้เห็นกล้องจะไป เอาซาลาเปา ระวังรถระวัง
เชื่อไหมคะ
เพราะอะไร อย่าเอาไปตัดแต่เพลงนะลงเพจเดี๋ยวเสียมันดังเนาะ
ถนนคนฝัน
เออ
ป้าดตีบหลายบ่ ตีบเคยเห็นอยู่บ่
นี่
ตีบบ่เคยมาจักเทื่อนะมื้อนี้ข้ามฟรีเด้
สิซื้อบอกพี่คำพี่บอก
อ่ะบ่ข้ามแบบมาซื้อฟรี
บอกสมมติว่าเฮาสิมาตลาดหาเฮาขามมาพี่บอก
เออแม่นแม่น
อีนี้นะ
เคยถามคนลาวแล้วข้ามมาได้ฟรีมื้อนี้
อีนี้บอก
เออตมก็บอกว่าฟรี
เอายังมายืนยัน
เขาให้แค่มื้อเดียวเขาให้แค่มื้อเดียวคนลาวน่ะ
เอายังมาให้เอายังมายืนยันเลยฮะสิครับ
อ้ายก็ยังงามย่างข้ามมาฟรีมื้อนั้น
แม่นบอก
บ่ได้ใส่บัตรหยัง
เอาจะขามจะไร
เฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวเด้อ
แม่นบอกวันเสาร์บอก
แต่สะออนเนาะ
เดี๋ยวขอยสิถามเขาเลยถามมันนั่นก็ตอนเมื่อ
เอออ้ายก็ยังถามเขา
ถามตม
ไส้กรอกอีสานสวรรค์นั่นน่ะเขาเจ้ารับมาขาย นั่น
อู้ไปซื้อป้าก็ไปซื้ออันนั้นนะพี่ต่อ ซื้อเลขก่อน
ใส่ เลขหยังลอตเตอรี่เห็นบ่ เป็นถนนคนเดินหน้าหน้าด่านช่องเม็ก
อันนั้นเขาว่าซื้อเลขฟ้าน่ะนะเลขฟ้าเติมเลขเนี่ย
ฝาโลง ศูนย์สามห้า
เออมามา ยังเงินสามร้อย
อ๋อมันสิซื้อลอตเตอรี่ มีบ่ บ่มันเบิดแล้วบ่
จักแล้ว
เบิดสามห้ามีแต่สามเจ็ดสามหกสามแปด
เดมีแต่หาสามหา ศูนย์สามห้า
เสียอายุแล้วที่หกสิบห้า
พกหามีบ่ครับ
หาไม่ใบเดียวค่ะ
เหลือเหลือใบเดียวเอาซื้อไว้ใบหนึ่ง
เอาเนาะ
ศูนย์สามห้ามีบ่
เออเอาอีกก็ได้อันหนึ่ง ศูนย์สามหามีบ่ครับ
จะถามคือ
ป๊าดคน
มีใบเดียวพี่โต
หากับพี่จะที่เรานี่ห้าสามห้าพอเอาไปหลุนเลย
นี่แหละหกล้านน้ำข่อยนี่แหละ คนลาวคน
คนลาวถูก
<coughs> ออกออกออก
ลอตเตอรี่คนแรก
โอ้ตลาดที่ไง
ป๊าดคน
ได้นี่
มายุ่มมาเหยื่ออยู่ไหม
หลายครับหลายวะนี่
ส่วนส่วนมากแบบคนลาวจะข้ามมาซื้อของกินเนาะ
คนลาวคนไทยเยอะมาก
สี่โมงไปหานี่ล่ะ
หกโมงแลง
นี่ยัง เบิ่งตลาดมันที่คน
ย่างเบิ่งวะ
หลายดีเนี่ยไปหอดพูนข้างใน
ที่มือหนาเข้ามาปฏิป่ะ
ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยอยู่
เปิดเปิดแต่จักโมงครับเพิ่นเปิดแต่จักโมง
ห้าโลร้อย
หาแท้
บ่าวสุกเสี่ยงโชคให้อีพ่อบอก
มาซื้อเลขอายุพ่อโลนพี่น้องก่อนกลับบ้าน
เลข
หกสิบห้า สามหาบ่มีศูนย์สามหาบ่มี
อืมส้มเขียวหวานห้าโลร้อย ว่าไส้อั่วน่ากินมากครับพี่น้อง เขาเจ้ามาซื้อของกินเนาะพี่น้องป๊าดโถ
เอาไม่ยังก็พากันหอบร้านใช่ไหม ฮะ พวกเขาก็จะเศร้าเขาได้
คนหลายแรง จักสิกินหยังล่ะพี่น้อง น้อยๆเขามาเอา อันนี้อยู่แฟลตเนาะ ไปย่างกลับ ไปส่งบ่าวสุก ลูกชิ้นก็น่ากินมากลูกชิ้นปิ้ง
อ่ะยี่สิบบาทจะสามกองห้าสิบเลยครับ
ไปถามมันอยู่ข้างหน้าพุ่นติ
มันฮอดพุ่นเลยเด้
ไป ตีบเด้
รุ่นไทยสองตัว
โอ้เดียวบ่ได้บ่
ใบเดียวแบ่งอยู่เอาอยู่บ่แบ่งให้
ใบเดียว เอาเอามา
อิหยังอีก
สามห้า มันบ่มีศูนย์สามห้าแต่ว่าสิเอา
อืมอืม
เอานี่ <laughs> ยังเงินสี่สิบบาทหกสิบบาทกูยังอยู่ เป็นร้อยกว่าบาท ไปได้เส้นใส่เนาะลายเส้นเนาะ บ่ซื้อหยังซื้อแตะเลข
ใบเดียวเด้อไปคิวสองใบค่ะโชคดีนะคะ
พ่อโลนต้องให้รางวัลข่อยแน่นอนพี่ต่อ
ครับนี่แบ่งเดินได้จักล้าน
เออเออ ให้ไปเลยพันหนึ่ง <laughs>
อู้คือคักอีหลีว่ะ อันนี้มันแม่นบักไม้ล่ะพี่น้อง สิซื้อบักลำไยมากินอยู่ ถูกอีหลี ถูกกว่าอยู่ในเมืองอุบลอีก
เออหาซื้อก็ซื้อพ่อหรอ
เอาเบอร์โทรเพิ่นไว้บ่
ไป
ไปย่าง
ขอบคุณหลาย
ไปไปไปเดินทางปลอดภัยไปย่างไปพุ่นย่างไปตึกพุ่น
ยังไปส่งอยู่พุ่นบ่
ไปไปไปย่างเดินทางปลอดภัยเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับ เอาบอกไอ้แล้ว
เพิ่นไปเอาแล้วบ่
นี่เลยมันกับพี่ต่อ
มีศูนย์สามห้าบ่
ศูนย์ทำหาบ่มี
หกสองสาม
บ่ สองสามสามบัดเทื่อมันสลับเด้พี่ต่อ
หกสองสามนะบ่แม่นสามสาม
มีแต่เก้าสองสาม อันนั้นอีกไหมคะ
ใช่พวกนั้นไปซื้อหยังอีกล่ะ
ไปย่าง
ผลไม้
นี่มันอยากได้ผลไม้มันย้านเอาข้ามบ่ได้
คนมากตลาดคือหลายพี่ต่อเนาะ
คนนั่งท่าข้าม ก็บอกว่าเขาข้ามฟรีมื้อนี้
เนาะ
เออ
ขนาดก็สิมาก่อน เป็นตะม่วนอยู่เนี่ยนี่เนาะ คนมา
ม่วนแหล้ว คนเขาเจ้าข้ามมาหิ้วของไปกินเนาะ
เออ ตลาดช่องเม็กพี่น้อง
พู้นน่ะบรรยากาศพี่น้อง
คนลาวขามมาซื้อ
พี่น้อง พี่น้องชาวลาวข้ามมาซื้อของเนาะ พู้นน่ะ
ลาวไทย
หกสองสามมีบ่ สามศูนย์สามห้า
มีแต่ศูนย์ สามศูนย์สี่
โอ้สาวผม
ใช่
จะมากับไพ่
ศูนย์ห้าสามเอาไหมคะ
ศูนย์สามห้า
มีแต่ห้าสามห้า
หกสองสามมีบ่
สาม
หกสองสาม
สองสาม
ศูนย์สามห้า ศูนย์สามห้า
ศูนย์ห้าสามได้บ่ศูนย์ห้าสามงามๆเด้
ได้ศูนย์สาม
ตัวโจทย์นี่ตัวความนี่เลขหน้ามันงามดีนั่น
เอาบักแอปเปิลบ่เมืองบักแอปเปิลบ่
อะไรเงินแล้วแต่แต่ว่ามีศูนย์สาม
เออ
เดี๋ยวส่งให้นะใบหนึ่งก็ยังดี
โอ้ศูนย์สามหาเอาอยู่ เอาแม่พี่ต่อเถอะ
โอ้ยมีหนึ่งสามหาเลยบ่คะไก่เพียง
หกสองสามมีบ่
ฮะ
หกสองสาม
มีหนึ่งสองสาม
ศูนย์สามห้าเลย
อ่ะ เอาโชคให้เจ้านี่อ่ะ
เจ็ดสองสาม
งามได้นี่
บอกเป็นหางตัวนี้
ศูนย์ทางนานี่เอ้า
เอา
สองล้านเอาเลยค่ะโชคให้
ศูนย์สามห้ามีบ่
สาม
นี่ศูนย์ทางนา
นี่ค่ะมีแต่ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์นี่ดีเลยนี่
ศูนย์ห้าสามได้ไหม
ไปไปเดี๋ยวข่อยกลับมาเอาไป
นี่แม่สองสามศูนย์สองสาม
นี่คนหลายอีหลีพี่น้องคนมาซื้อของถนนคนเดินเนาะไปพี่น้องเราสิได้เดินทางกลับเครื่องในแล้วเนาะพี่น้องลมหนาวว่อยๆละคนหลายแฮงครับ
หืม
ห้าใบเลยติ
ค่ะสามสิบละ
บ่เอาดอกครับ
อ่าฮะ
ซื้อบักไม้ไป
โลละสามสิบค่ะสี่โลร้อย
ใส่ไปอั่น
ไม่ได้ค่ะได้แต่สี่โลร้อย
มื้ออื่นไปบนวัดป่าเนาะ ไปใส่บาตรวัดป่าครับบักพร้าวหน่วยจักบาท
บักพร้าวหน่วยได้เศร้าค่ะหกหน่วยดอย
บักองุ่นเด้
องุ่นโลละหกสิบก็โลละเจ็ดสิบค่ะ
เอาโลหกสิบโลหนึ่ง
เอาฟ้าโลละสองร้อยจ้ะ
ซื้อไปใส่จังหันวัดป่ามื้ออื่นเช้าค่ะ
เอาเงินให้บักน้อยๆนั่นเลยจ้ะแต่เอาเงินน้ำเบื่อเพื่อน
ก็ขายดีครับ
โลละหกสิบบาทจ้ะ
อ่าอ่าอ่า
โลนึงค่ะโลละหกสิบบักขามจักโลคะ
โลหกสิบ พี่น้องกลับแล้วเนาะได้บักไม้ใส่บาตรกับขนมเนาะขนมใส่บาตรมื้ออื่นนะครับใส่จังหันพออีเมลสิบ่ได้ซื้อหรอกผมก็ซื้อไปโลดเนาะได้บักองุ่นนะครับไปใส่บาตรมื้ออื่นกับของขนมหวานนะครับใส่บาตรวัดป่านะครับจังหันวัดป่ามีครูบาองค์เดียวนะครับก็เอาไปเพื่อแม่แม่ออกแม่ค่ำเพิ่นเนาะบักไม้อยู่นี่เป็นตอนซ่อนพี่น้องตลาดเขาเจ้าขายสามโลร้อยสี่โลร้อยนะครับให้นักท่องเที่ยวไปเลยนะครับคุณนะ ไปเอาบักส้มเขียวหวานกันนะ อ่ะพี่น้องเดินทางกลับครับ เวียกยังไก่ยังอีกหลายอยู่ครับ มื้อเช้า มีแนวเฮ็ดหลาย น้องก็ทันได้กลับครับ น้องชายสิกลับมื้อวันพุธพู้นล่ะ มื้อนี้วันวันเสาร์เนาะ ก็เฮ็ดเวียกช่วยกันก่อนนะครับ แนวสิสานต่ออีพ่อนะครับ สานต่อเลา ลงสีนี่ล่ะพี่น้อง แนวมันหาเงินได้เป็นหลัก เป็นรายได้หลักของครอบครัวเรานะครับ มัน ก็ เป็นแนว เราเฮ็ดเราสร้างไว้ ให้ ลูกให้เต้านะครับ ก็ส่งน้องๆกลับนะครับพี่น้อง ส่งน้องๆกลับแล้วผมก็สิเดินทางกลับพี่น้องเดินทางกลับข้างในนะครับ ก็ตั้งใจว่าสิมาส่งแต่แรกอยู่แล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า น้องก็อุตส่าห์ข้ามมาเนาะ ด้วยความรักแพงด้วยความที่ว่า อยากมาส่ง อีพ่อเนาะ อยากมาร่วมกินทาน นะครับ น้ำใจนะครับ มันสะมันใช้กันบ่มีมื้อหมดดอกพี่น้อง ก็ฮักแพงกันล่ะกับครอบครัวบ่าวสุกกับ ทางฝั่งลาว ครอบครัวอื่นอื่นเนาะสาวติ๊กก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ บ่าวหนอยบ่าวสุกแล้วคนอื่นๆนะครับที่ฝากมาร่วมกินทานอาริตาอากอยสาวรัฐ บ่าวคำแสงคำศรีขอบคุณบ่าวคำศรีเนาะบ่าวคำศรีก็กลับก่อน บ่าวคำศรีสาวน้อยทุกคนนะครับ ครอบครัวเรือนยายผุยนะครับปีใหม่ก็ฝาก เงินมาร่วมกินทานนำครับพี่น้องก็ขอบคุณหลายๆนะครับทางฝั่งลาว ก็ฮักแพงกันเนาะพี่น้องก็อุตส่าห์ดันด้นข้ามมา ขนาดอยู่คนละประเทศนะครับ เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ สิยิงยาวรถเมือเลยเนาะประมาณอีกสองชั่วโมงชั่วโมงกว่าพุ่นละ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับพี่น้องคลิปต่อไป ก็สิลุย งานลงสีเต็มที่แล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามันสิปีใหม่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย